นี่ไงไกด์
อันนี้ เขาเรียกว่าหงส์ครับแต่เลี้ยงไว้
หงใช่ไหม อุ้ยหงหายากมาก
ไม่เห็น
โอ้
นกเต็มเลยนกเต็มเลย
รู้เลยว่าต้องให้อะไร
ไม่ใช่ตะวัน
ใช่ไม่ทันวันนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่รอบสองนะครับ
พ่อหลองหลังอะไร
ไม่มี
นี่ ไม่เชื่อ
ดูรังมันครับ
ที่ไปด้านบน
หลายเยอะมาก
ไม่มีอาหาร
นี่สวย
พ่อน้องมันกินแบบนี้ได้ไหม
อย่าไปจับเอาทิ้ง
พ่อมันกินด้วย
ไม่กินไม่กิน
มันกินไหม
ไม่กินครับ อันนี้เขาขังไว้ทำไม ดื้อหรือเปล่าเนี่ยฮะ
พ่อมา ไอ้ดิน่าหาแล้ว อ๋อให้หน่อย
<laughs>
โอ้
อ้าวพี่ให้พี่ออกให้พี่ออกให้น้องหน่อยลูก
อะไร โอ้นกตัวยังหนัก โอ้
พี่ทำงานที่นี่เหรอครับ
มาฝึกทำงานครับได้วันละ100
มาฝึกทำงาน เป็นไกด์ใช่ไหม อ๋อ แล้ว
น้องกลัว
ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอลูก
กลัว ปิดเทอมแล้วครับ
ปิดเทอมแล้ว
กลัว
เอาให้น้องหน่อย ไป ไปเลยเออ
พ่อไหม
นี่ไง
เอามาจากใคร
เยอะ เอามาจาก พี่ดิน
เอาไหม เอาไหม
ไปทางนู้นมั่งไปทางนู้นมั่งเพราะว่า ตัวอื่นก็ยัง
มันไม่เอาของไอ้ดิน มันเชื่อพ่อมากกว่า
ถ้าเราใจดีกับมันมันก็จะ ไอดินต้องแบบ เอาพอแล้วไปลง ลง อยากจะไปกับพ่อเหรอ
พ่อลงมาก่อน
เอา
เอาไหม นี่ตรงนี้มีอาหารนะ อันนี้คืออาหารอะไร พ่ออันนี้คืออาหารอะไร
เอามันไม่ไปเลย
เนี่ย
ลองอ่านดูสิ
นั่นอาหารแกะครับ
อาหารแกะ เอา
พ่อ
ตอนนี้พ่อเป็นที่พึ่งมันเห็นหมวกหรือเปล่ามันคิดว่าเป็นพวกเดียวกันกับมันหรือเปล่าสีแดงๆเหลืองๆ
มันเชื่อพ่อ บนหัวน้องไหม ไม่มีแล้วโอเค
ไหนว่าอยากเลี้ยงไง เห็นไหม
ที่ยังกลัวแต่เราไปน้องมาไม่
อ่ะนะหมดยัง ทีนี้นะหมดแล้วนะ อ้าว1 2 3ไป นะ
เขาใครบอก
นะ
มันอยากอยู่กับไอ้ดินเหรอ
ใช่มันมีอาหารไง
ไอ้น้าไม่ต้องกลัวอ้าวเฮ้ย
สามตัวเลยพี่ดินเอามานี่ลูก น้องๆมาทางนี้เร็วมันกำลังมากอตรงนี้
เดี๋ยวเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันไม่จิกมือเราหรอก นะเห็นไหม นั่นเห็นไหมเราต้องเป็นมิตรมัน
เขาเรียกว่านกอะไร อันนี้เป็นลูกของนกแก้วครับ
ฮะ
อันนี้นะครับลูกของนกแก้วแต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
นก มา
โอ้
นกเต็มด้วยเอานกเต็มเลย
รู้เลยว่าต้องให้อะไร
ไม่พลัง
ใช่ไม่ทันวันนี่ไง นี่ไงนี่ไง เอาไอดิน ไปเลย
ไอดินเป็นไกด์เหรอ
น้องเอาวางไว้ไหนนั่นลูก อันนี้วางนี่
ระวัง
แครอทน้องอยู่ไหนล่ะ
รู้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ แครอทของกระต่าย
น้องไม่ได้นี่ไงนี่ไงเหมือนพี่เขาทำ อยากให้ตรงไหนก็ได้ให้เลยมันมีหลายตัว
มันไม่ฉีกหรอ
อันนี้เขาเรียกนกแก้วอะไรครับ
นกแก้วซันคนัวครับ อันนี้มันจิกไหม
มีพันเดียวหมดเลยเหรอ
อันนี้จิกไหมถ้าจับเป็นตัวมันถึงจะติดครับ
คุ้นมากนะครับ
อะไรนะถ้าเกิดเป็นอะไรนะจับเป็นตัว